พูดเลย ตอนนี้พี่เคนนะคะเขาเป็นป่าดันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าน้องน้ำตาลพิจักขณารจนาชนายนางเอกตัวจริงเนี่ยเขาดังเป็นพลุแตกแบว
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเชิญเขามาคุยกันหน่อยใช่ไหมล่ะถ้าพร้อมแล้วพบกับน้องน้ำตาลพิจักขณาค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ นี่ไงน้องน้ำตาลและพี่น้ำตาลให้มาอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
นางเอกป้ายแดงนะคะครั้งแรกเล่นละครครั้งแรกเรื่องแรกนี่เลยเล่นกับซุปตาคือ ken Theeradej เลยเป็นไงบ้างอะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่รู้ว่าได้เล่นกับพี่เคนกรี๊ดเลย
เออ เออ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราติดตามผลงานพี่เขามาตลอดอยู่แล้วนี่
เออ บอกแม่ว่าไงบอกแม่ว่า
ฮะ
หนูจะเล่นกับพี่เคนแล้วแม่
เออแม่ว่าแม่ว่า
แม่บอกว่าดีเลยแม่ก็ชอบ
เออ เออเอาสิ
แต่ว่าพี่เคนรู้หรือเปล่าว่าวันแรกนะคะที่ร่วมงานกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ภาพพจน์พี่ในสายตาน้องเนี่ยนะคือ
เออ
คือนิ่งมากอะใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้าที่พี่เคนจะมาเนี่ยตาลแต่งหน้าอยู่ทุกคนก็จะมาบอกว่าพี่เคนเขาดุมากเลยนะน้ำตาล
น่ะน่ะ
เขาทำงานเขาต้องเป๊ะเขาแบบ
อืม อืมอืม
เออ
เฮ้ยเธอเป็นนางเอกใหม่เธอต้องอย่างไงอย่างนี้แล้วพอพี่เขามาอย่างเงี้ยค่ะตาล
เออ
พี่เคนสวัสดีค่ะพี่เคน
เออ
อ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเคแล้วพี่เขาก็ไป
น่ะ เออ
ไปคุย
เฮ้ยสมดังที่เขาว่าจริงๆด้วย
คือเราก็เลยรู้สึก ค่ะ
แต่
เออ
ทีมงานหลอกไง
สิ่งที่ เออโถเออ
ไปไซโคก่อน นี่ไงต้องลงแต่เห็นบอกกลับบ้านไปบอกแม่แม่แม่เคนที่ว่าเนี่ยไม่เห็นเหมือนที่เราคิดกันเลยนะแม่
ใช่ค่ะก็แบบแม่พี่เขาไม่ค่อยคุยกับหนูเลยอะ
ใช่ไหม เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หยิกนะบอกแม่พี่เคนหยิงนะแม่
ยิงค่ะแม่แบบแม่ไม่ใช่อะแม่แม่
เหรอ เออ
ผิดหวังเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เลยผิดหวัง
เออ เออ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นไงอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วพี่เคนสนุกมากค่ะตลกแล้วก็มีมุกมีอะไรมาแซวตาลตลอดเลยจนตาลแบบตอนนี้ไม่ไม่เกรงไม่อะไรแล้วอะค่ะ
อืม
จากไม่เกรงตอนนี้ก็เป็นเกลียดแทนนะคะ
รู้อีก
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยคนเจอผมคนก็จะแบบมีภาพไงว่า
เออ เออ
ใช่ละเขาต้อง
ใช่
เขาต้องเป็นอย่างนี้เออ
อบอุ่น
อ่
เออ
แล้วก็แบบ
า
เทพบุตร
เออ
สุภาพ
ใช่
พูดน้อย
เออแล้วเป็นไงชมตัวเองอยากเป็นผู้กำกับแต่หน้าตาดีเกินไป
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เอาเถอะถามหน่อยคุณน้องเนี่ยมาเล่นเนี่ยเห็นบอกว่าเครียดตั้งแต่ตอนแรกแล้วเพราะต้องมารับบทแทนเออคุณแอปทัศออนหรือเปล่า
ค่ะก็มีกระแสเข้ามาตลอดว่าตอนแรกก็คือวางเป็นพี่เคนกับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยเขาก็บอกว่าอ๋อโอเคเขามันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยแบบมาเครียดในเรื่องของการแสดงแทนเพราะว่าค่อนข้างจะยากและไกลตัวแล้วก็ต้องดราม่าทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อ่า อืมกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
อืม
เอ่อมีทั้งแนะนำเข้ามาแล้วก็มีทั้งชมอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของการแสดงเรื่องแรกแล้วก็มันมันยากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม อืม
แต่ในส่วนของการแนะนำก็มีเข้ามาเรื่อยๆในในเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยค่ะตาลก็พร้อมน้อมรับทุกคำติชมค่ะ
อืมถามเคนดีกว่าว่าน้องเนี่ยเป็นนางเอกใหม่เนี่ยถ้าสมมุติว่าคะแนนเต็มสิบ
อืม
น่าจะได้สักกี่คะแนน
เอาแบบเป็น ken จริงๆนะ
เออนะ
ทำไมฮะ
คือเอาแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเป็น ken ในที่แบบว่าแม่เขาน่ารักจังเลยเอาคุณเป็นทุนจริงๆอ่ะ
ก็เป็นผมจริงๆเนี่ยแหละให้แปด
เออเป็นตัวจริงๆเลยเออ
คือผมก็จะแอบดูเขาอยู่ไงเราเล่นเขาแล้วก็
เออ
เออว่ะเขาเขาโอเคนะสำหรับเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ย
พัฒนาการคุณเห็นไหม
ดีเพราะว่าตอนแรกเขาจะตื่นเต้นไงเป็นผมผมก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยย้อนกลับไป
เออใช่
อืม
มองดู
จำไหมจำไหมตอนเรื่องแรกเป็นไง
ดูตัวเองอ่ะใช่นี่เขา
แรกๆอะใช่ไหม
เออตอนนั้นอ่ะ
ยังมีทั้งติทั้งชมของเรามีไม่มีชมเลย
เออ ด่าอย่างเดียวไม้เรียกพี่เลยอ่ะแข็ง
ใช่ไหม ประมาณนั้น
อืม
มากเลยตอนนั้นอ่ะ
ฮะรู้สึกว่าเขาเขาเรียนรู้เร็วแล้วก็ผมก็ก็ต้องให้โอกาสเขาอะสำหรับเรื่องแรกแล้วต้องมาเล่นบทแบบนี้คือผมว่าบทเนี้ยต้องเป็นนางเอกที่มีประสบการณ์เยอะอะ
อืม อืม เออ
ใช่
ถึงที่เขา
เออ
ใช่
ไม่เคยทำอะไรแล้วเขามาเล่นอันนี้
อืม
ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก
อื
อืม
แล้วพี่ ken นะคะ
ม
พี่ ken มีแนะนำอะไรน้องบ้างหรือเปล่า
ครับ ไม่มีนะ
สอนไหมนี่ไง
เยอะคือ
นี่ไง
คือด้วยความที่
เป็นพระเอกอย่างเดียวสบายอีกแล้วสิเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคือแบบเวลาเขาคัดหรือว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ ken เขาจะแบบเฮ้ยมาต่อบทกันบทเป็นยังไงแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อ่า
ครับ
เขาจะช่วยทางอ้อม
จริงๆอันนั้นไม่ได้จะช่วยน้องก็ช่วยตัวเองให้บทเราเป็นยังไงอ่ะมานี่มา
อ่า เออทำไมเป็นคน
จำไม่ได้จำ
ต่อบท
ดีนะ
ไม่ได้
มาต่อบทกันหน่อยดิ
เออเห็นไหมเขาไม่ได้หวังดีอะไรกับเราเลย
เออ
แต่ที่สำคัญนะ คือเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยน้องน้ำตาลเริ่มรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่ ken Theeradej อะนี่คือ
เออ
น้องคุณในร่าง ken อะ
เอานี่ไง
อ๋อเหรอ
ทำไม
สน
ก็เขาจะเป็นแบบตอนแรกก็จะดูเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ดูนิ่งๆ
เออ
อ่า
ขรึมๆนานๆไปก็แบบจะหารวมรวมตัวกับพวกพี่ตาพี่มิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกล้งทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะเอาสเก็ตบอร์ดไปเล่นที่เขาใหญ่ตลอด
เออ เออ โอ้ตาย
จนแบบคือวันนั้นเท่มากทุกคนจะแบบอุ้ยพี่ ken ลงเนินมาแล้วอุ้ยเท่
เออลงเนินลงเนิน
แล้วไงอ่ะ
ทุกคนตั้งกล้องถ่ายค่ะพี่ ken ไหลปุ๊บพี่ความปู
เดี๋ยวเราถ่าย
ไอ้
ปุ๊บหาย
เออ
เหรอ
คืออย่าเพิ่งคุณเอาสเก็ตบอร์ดไปเพื่ออะไร
คือผมเพิ่งหัดเล่น
เออ
แต่ว่าอยู่ใน
มันเลยเวลาไปแล้วไหมอะ
พูด
ที่
จริงๆแบบเออแบบเออมาริโอ
จะพูด
หรือว่าแบบอะไร
อย่าสิก็ช่วง
ไม่ใช่เดี๋ยวอธิบายก่อนมันไม่เหมือนกัน
เออ เออ
อันนี้เป็น longboard
longboard มันคือสเก็ตบอร์ดอย่างหนึ่งแต่สเก็ต
อ่ะ
เออ
บอร์ดที่ที่ทั่วไปมันจะอันเล็กอันนี้ทุกอย่างมันจะใหญ่กว่า
เออ อ๋อ
บอร์ดยาวกว่าล้อใหญ่กว่าตัวตัว
อ๋อ
truck ใหญ่กว่ามัน
อ
อ๋อ
อยู่บนถนนมัน speed มันดีกว่าแล้ว
ืม
อ่ะก็เหมาะกับวัยเอาเหมาะกับวัยก็ละเหมาะกับวัยเออ
ก็เอาไว้เล่นลงเนิน ใช่ใช่เพราะว่าคนที่เล่นส่วนใหญ่ก็จะโตกว่าเพราะว่ามันแพงกว่า
อ่า
แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมัน
อ่าออกตัวมาชุดใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันเล่นได้เฉพาะที่มันแฟลต
เออ
มันก็จะต้องไถ
เออ
ไม่เคยออกไปเล่นเขาใหญ่พอดี
เออไม่เคยมีลงเนินเงี้ย
อ่าเราใช่แล้วเราไปถ่ายละครเขาใหญ่บ่อยๆเริ่มเกิดไอเดีย
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ติดไปหน่อยแล้วกันจะได้ลองลงเนินดูสักที
เออ อ่า
ก็แบบนะอุปกรณ์ก็พร้อมมีหมวกมีอะไรตอนแรกก็ไปเนินใกล้ๆก่อนเฮ้ย
เออ เออลอง
ไม่ยากเว้ยฟุ๊บฟุ๊บเอ้ยได้ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บโอ้โหเท่เท่
เออ เออ
ไปเลยทีมงานบอกเอารถเกาะรถทีมงานขึ้นไปนู้นเลยสูงแบบ ชิชิดพิชิตเที่ยวนี้แหละเดี๋ยวจะ
เออ
โอ้โหลงมาแบบเฮ้ยเร็วเร็วโหเร็วมากเร็ว
เออลงไงเร็ว
เออเออเออ
เร็วแบบเฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้นอะ
อ๋อ
แล้วข้างล่างไม่รู้ไง
อ๋อ
เท่ว่าถ่ายรูปยืนขวางผมอะผมก็ลบไป
เอ
อะไรนะลบไปลบไปเออเออถ่ายรูปได้
เออถ่ายรูป
ลบไป คือไม่มีใครหลบอะจนผมเนี่ยต้องออกไปผมเลยต้องหลบไงเพราะเขาไม่หลบ
เออ อ๋อเข้าใจ
ผมก็เลยต้องออกไปนอกถนน
อืม
คือออกไปเนี่ย มันเป็นหญ้าผมยังมันยังวิ่งต่อไปบนหญ้าอีกพักหนึ่งอ่ะคือ
อ๋อ อ๋อ
อืมอืมอืม
มันไม่หยุดจนมันคงไปโดน
เพราะมันมาเร็วมาก
ใช่เราไปโดนหินอะไรสักอย่างแล้วทีเนี้ยหยุดแล้วผมก็ตีลังกาอยู่ประมาณสามตลบ
เออ หลุดแล้ว
สามตลบนี้ยังไม่หยุดนะ
ยังอีก
ผมต้องลุกขึ้นมาเพื่อวิ่งต่อเพราะว่าเหมือนแบบ
เอา
speed มันยังอยู่ผม
อยู่
เออเออเออ
ต้องวิ่งไปอีกผมต้องวิ่งไปอีกประมาณสิบเมตรอ่ะ
อ๋อ
ทางทางมันลาดชันลงไปใช่ไหมเออเออ
ตายแล้ว เพราะแรงส่งมันมาเยอะไง
ก็ต้องให้มันให้มันออกไปให้หมดเหมือนหมดแรงหน่วงมัน
อืมอืมอืม
โอ้
หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย
คุณว่างมากเหรอคะถ่ายละครเนี่ยค่ะ คุณมาเล่นอะไรลองบอร์ดเลยไหลลงมาเนี่ย
ก็แปดเดือนไง
แปดเดือนไง
เอ
เรื่องนั้นก็ขี่ม้าก็แล้วเริ่มแบบเออเริ่มเริ่มติดใจทำหลายอย่างเริ่มแบบเออสงสัยเราจะมีแววด้านนี้ไว้
อ เออ นี่ไง
ผจญภัยอย่างเรา
เออเห็นไหมเห็นลุงบอกขี่ม้าก็ติดใจมากแต่บอกว่าแรกๆก็ยากเหมือนกัน
ยากก็ต้องไปเรียนแต่พอพอเอาเข้าจริงก็ไปซ้อมเราก็คุ้นกับไอ้ตัวนี้แล้วไงพอวันไปถึง
อ่า ไม่เอาตัวนั้นมา
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ตัวนี้ถ่าย
อ่ะเหรอ
โอ้โหเซ็งเลยดิ
เอ้า เจออีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องไปทำความรู้จักไม่งั้น
เออ ทำความรู้จัก
อืม
สั่งอะไรเขาก็ไม่ทำตาม
ใช่
ใช่
บอกให้เลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวขวาเลย
เออ
อ่า
บอกให้หยุดมันวิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ถูกถูกก็ยังพลาดตกมาจนได้ใช่ไหม
เออ
ใช่เขาเริ่มแบบว่า เฮ้ย ken โอเคแล้วนี่มา
เออเออ
เดี๋ยวเอาน้องขึ้นไปเลยมะ
ว่ะ
ผมก็ซ้อมก่อนนะ
เอ
เพราะว่ากลัวกลัวน้องเขาตกไง
อ เออ
ก็เป็นเด็กผู้ชายคนมาซ้อมขี่ไปด้วยกันคือเขาไม่ให้ขี่คล่อมอะครับเขาให้ขี่
เออเออ
อืมอืม
เหมือนนั่งผู้หญิง
นั่ง
อ่า
ที่นั่งมอ
ไป
ใช่
เตอร์ไซค์เขา
นั่งไป
ใช่ใช่
กลัวโป๊ะอะ
เออเออ
คือถ้าขี่มันก็ไม่ถูกแล้วอะ
ไม่ใช่ละเอาสวยงามเข้า
อืมอืม
ใช่เอาสวยงาม
วะ
อืม
อ่ะก็ลองดูขี่ขี่ไปเออนะพอพอจะหยุดมันมันม้ามันยังไงไม่รู้มันเกิดไม่หยุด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 ไม่หยุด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 เบรกอยู่มันหยุดปุ๊บนี่จริงๆจะบอกให้มัน
เออ เออ เออ
slow
เออเออ
slow slow ครับสั่งภาษาอังกฤษนะม้าเนี่ยม้า slow slow
เออมา slow slow ไม่รอ
slow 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 นั่นแหละก็คือหยุด
อ่ะหยุดปุ๊บ
แล้วไง
ปุ๊บก็พุ่งก็พุ่งไปอย่างเงี้ย
ข้ามไปเลย
จริงเหรอ
พุ่งข้ามไปกับเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะ
โอ
แล้วเป็นไง้มั่งอะ
จริงๆตกม้าเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ
เออ
แต่ไปตกที่กองไม้
ไม่ลาบ
กองมายาลาบไง
โอ้ย
ว้าย ผาดโผนสมชื่อเลย
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
อืม
ชอบดูซีรีส์เกาหลีแล้วแบบชอบผู้ชายตัวสูงๆอ่ะ
น่ะ ได้ยินข่าวว่ามีข่าวกับพระเอกคนนั้นนะคะขอขอ
ดูเป็นพระเอกเกาหลีนะ
เออนี่ไง
เออ
ยูซรินพร้อมพาคุณเดินทางเพื่อเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆ ที่งาน Eucerin Skin Science Secret Eucerin ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญความงามผิวชั้นนำ เพื่อเปิดเผยความลับของผิว ด้วยบทพิสูจน์จากห้องปฏิบัติการล่าสุด พร้อมเหล่าดาราและเซเลบริตี้ที่